อยู่ในพวกกูแล้วมันจะเหี้ยขึ้นแน่นอนสามล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อกู
กายเรียบปัดลาด
แม่งเขียนอย่างเดียวนะวาดรูปไม่ต้องแล้วเขียนอย่างเดียว
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
กูไม่อยากเขียนไอ้ขี้เกียจเขียน
บางที <laughs> มึงระหว่างเรื่องอะไรระหว่างใช้จินตนาการเขียนหรือจินตนาการวาด
ใช้จินตนาการใช้จินตนาการวาดดีกว่า
เฝ้าซะเยอะ
เอาโน้ต อ่ะไป
โอเค
โอ้
อะไรวะ
What the
โห
หน้า
fuck โอ้โหก็ได้ขอชนะนี่วะ
ใครมันวาดกรรมกรแบกปูนวะ
อะไรวะเนี่ยใครวาดที่อะไรลงไปเนี่ย กูวาดต่อไงเนี่ย
เออก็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 ต้องวาดต่อชนะเอ่ออุยยงงมยม
วาดเลียนแบบเหรอเลียนแบบวาดไงดีเนี่ยึ
ยม ฟ บฟึบฟึบเออ
ใครแม่งวาดไททันวะไอ้เหี้ย
ปืนปืน เอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูไม่ได้วาดไม่ได้วาด
แล้วกูก็ลืมไปแล้วด้วยแหละ
ไม่รู้ไม่รู้ อ้าวเออดีละ
อุ้ยอีเคียมันมันวาดไม่สมจริงว่ะแม่งตัวไม่ดับ
ภาพกู ใครได้ภาพกูบอกเลยว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมึงวาดไปอย่างนั้นแหละ
เมื่อวานไม่ตายหรอกชนะ
เติมไปเรื่องของมึง
ไม่ตายเราชนะว่าว่าไป
พอกูเห็นแล้วกูเครียดเลยว่าใครมันกรรมกรแบกปูนเข้ามา
มีกี่ตัววะเมื่อกี้กูไม่ได้นับ
เออหกตัวมั้งห้าหกตัวนี่แหละ
แม่งวาดไททัน
อ้าว ไอ้เจ๊ขาวไว้ไม่ได้เจ๊ห้ามขาวดิ ไอ้ยินทำทุกฉากเลย ไอ้เหี้ยไม่ทำทุกฉากเลย กูไม่ต้องการให้ตัวมันขาวไอ้ยี่เกิดปุ๊บตัวไม่ดำทุกฉากเลย
เออใครมันออกไป
ชิบหายละ
ที่ผ่านแล้วไอ้เหี้ยกรรมกรกูยังไม่ได้แบกอะไรเลย
ก่อนแบกปูน
ชิบหายละ
เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดของคนดำ
เชี่ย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 
ต้องเขียนอันนั้นก่อน
เสร็จแล้ว
เออเอาชูนิ้วกลางไปแล้วกัน
ต้องทำให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุด
เสร็จแล้ว
เชี่ย
เสร็จแล้วก็ว่าก็ว่าคนดำยิงปืนเสร็จแล้วว่าตบฟ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
ใครเนี่ย ใครใครว่าคนยิ้มวะ
เชี่ย มึงจะวาดจุนเปมายัง
ใช่กูจะกูจะกูจะสืบต่อเจตนาเจตนารมณ์มันเองในการว่าให้มันเออขึ้น
อะไรเนี่ย ชิบหายแล้วเวลาโคตรไวเลยกูวาดไงเนี่ยโอ้โห
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเวลาโคตรไวเลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเวลากูเวลากู เวลาโคตรไวเลย
มันเหมือนโกดักเลยวะ
เวลาโคตรไวเลย
ทำไมเหมือนโกดักเลยวะ
ที่กูวาดทันที่ไหนแล้วเนี่ยมึงให้เวลาขนาดนี้มึงให้เวลาแบบไม่ต้องคิดเลยเนี่ย กูวาดแบบไม่ต้องคิดเลย
อ๋อกูวาดเม่นกูวาดเม่นกูวาดเม่น
อ่ะจุนเปแบบโล
กูต้องว่าโอ้โหกูยังไม่ทันได้วาดคนเลย
จุนเปโลทรัพยากร โลทรัพยากร
จุดเปลืมตามทรัพยากร
โอ้ว้าว
กูยังวาดไม่เสร็จเลย
กูวาดว่าตอบฟ้าจีวะ ได้ดิกูวาดต่อเอง เอานี่อันนี้
เชี่ยเวลาโคตรเร็วอ่ะ
เวลาโคตรไวอ่ะ
โอ้โหโคตรเร็วเลยอะไรเนี่ย
เจอแล้วกูจะว่าคนดำยิงตัวตายมึงจะทันไหมเนี่ย
เออเออใส่ตาใส่ตาใส่ตา โอเคแล้วก็ใส่ใส่ดวงตา แล้วก็ใส่ใส่ลูกศรเขียนชื่อ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
กูว่าปืนไม่ทัน
เว้ย
เออ
ไม่ได้อ่านว่า เว้ยไม่ทันโอ้โหเหี้ย
เออ
อะไรเนี่ย
ใคร
ว่า
ใครมันวาดไอ้เหี้ย
จุนเปเดี๋ยวกูว่าจุนเปต่อมึงเอง
ใครมันวาดขี้ขี้ก้างมีกระดูกสันหลังวะโอ้ย
ทางมึงสะดุดสันหลัง โอ้ยยังเวลาโคตรเร็วเลย
ดู เออกูจะวาดหัวเอเลนยังไง
ไอ้เหี้ยนิวมึงวาดเหี้ยอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วจุนเปจุนเปดีใส่ดวงตาแล้วก็เสร็จแล้วจุนเปเสร็จแล้ว
โอ้กลายเป็นถั่ว
อะไรเนี่ยมันไวไปไหม
โอ้
เอาไอ
กูรีบก่อนเลย
เออได้เดี๋ยวกูมาเรียนแบบเองนี่นี่เอาเออนี่นี่ นี่เออเออเออ เออใส่คุกเข้าไปแล้วก็ใส่ใส่หมวกคาวบอย เอออย่างนี้ แล้วก็เขียนเอ่อ I
อะไรเนี่ย
am gray
เอาเอาขี้ใสๆไปแล้วกัน
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูว่าทัน
ขี้ ขี้แบบโปร่งใส
นี่โคตรเร็ว
ไอ้ที่กูยังวาด
โอ้
กูว่าถามยัง
โคตรเร็ว
ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ทันเลย
ที่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันเร็วจริงอะ
มัน มันตื่นขึ้นไวมาก
โคตรเร็ว
เอออัลบั้มของเอวัต
ภาพแรกๆยัง
นี่อันนี้อันนี้รูปแรกนี่รูปแรกรูปแรกรูปแรกรูปสองรูปสอง
อืม รูปแรก
ยิง
เออรู้แรก
ยิงปืนใส่ปุ๊บ
ปึ๊บ
อ่าฮะไปนู่น
อืมอืม
นี่รูปสองรูปสอง
กู
กูวาดไม่ทัน่แล้ว
นี
กู
รูปสามรูปสามอ้าว
เอา
กู
เอาไม่ว่า
อังเปา
มันเร็วเกินอ่ะกูว่าปืนไปทันกูเลยวาดนี่เลยกล้วยเลย
เป่าออก
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
น่าเกลียดนะ
ขอให้มันยิงให้ทำไม
เอาวางเปล่า นี่เอ้ยขอขอไอตินขอไอตินนี่อยู่
นี่เหรอรถ
อะไรวะตอนแรกถือ
รถ
กูวาดไม่ทัน
ปืนกลายเป็นยิงกลายเป็นยิงที แล้วนะ มัน
ถือทีปืนยิงอยู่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 ปืนกลายเป็นกล้วยแล้วอยู่มันก็เออไปเลย
ถือปืน
เออเออเลย
โบร
กูยังกดวาดไม่ทันเลยอะ
อันนี้ขอไอ้ปองนะนี่อันนี้รูปแรกนะรูปสองรูปสองรูปสอง
ใครมันจะไปวาดทันวะ
อ่าอันนี้ขอไอ้ไม่วาดอีกแล้ว
อืม นึกว่าโยนเกม
ต่อไปกูดีดี
นิว
กูวาดเมน
โอ้กูรู้แล้ว
เหี้ยอะไรวะ
กูวาดเมน
กูได้รูปจากใคร
กูวาดเมน
รูปแรก รูปแรกมาออกตั้งดีนะเว้ย
กูวาดเมน ไอ้ตินไอ้ตินนี่
โอ้ชิบหายแล้วกูกูรู้สึกผิดเลย
<laughs> มันกลายเป็นตัวอะไรวะน่ะ
กู กูอุตส่าห์วาดดีเลยนะเว้ยเห็นไหมภาพกูดีกว่าภาพแรกอีก
โอ้โห
มันกลายเป็นตัวอะไรวะน่ะ
โอ้โห โอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ประวัตินิวฮอต
เอากูรู้แล้วกูได้ของใคร
อ่าอันนี้เป็นแบบเป็นคนเมาเหมือนคนเมาเนาะอันนี้
โอ้
อ๋ออันนี้เหมือนจริง
<laughs>
โอ้กลายเป็นอะไรเนี่ย
ๆเอออันนี้ไปวาดอีกแล้ว อันนี้เอออันนี้อันนี้ต่อไป นี่อ่ะ
ทำไมกูไม่เห็นรูป
มันกลายเป็นตัวเหี้ย
มึงยัง
ทำไม
อะไร
เขียนนี้ไม่เสร็จเลยอะ
กูไม่เป็นทำไมกูไม่ได้รูปอย่างนี้บ้างวะ อ๋อกูเข้าใจแล้วว่าทำไมกูไม่ได้ ว่าทำไมกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้จะทำไม่ได้
เอาเลย ขี้ใสๆ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
กูก็ว่าทำไมกูไม่ได้รูปเหมือนกันบ้างวะ
เหี้ยไป แม่งไปเหี้ยของไหน
ทำไมกูอันนี้รูปแรกกูไม่มีเลยกูไม่มีอะไรทำอ่ะเลยวาดงูอะไร
กูยังดูไม่ออกเลยอะกูว่าไม่ทันด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่รู้จะวาดอะไรละ ทำไมรูปกูจะดูดีกว่าเลยวะ
ไอ้เหี้ย แม่งกลายเป็นถั่วงอกเลยทีนี้
กูยังว่าไม่
กลายเป็นถั่วงอกเลย
เหี้ยวาดถั่วงอกแล้ววะ โอ้ยวาดถั่วงอก
กลายเป็นถั่วงอกเลย
มึงจำไว้อ๊อฟ
เลยไงวะ
มันวาดไม่ทันด้วยซ้ำอ่ะ
กลายเป็นถั่วงอกเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีวัฒนาการย้อนกลับสู่ถั่วงอกไอ้สัส
กลายเป็นถั่วงอก
เออวิวัฒนาการย้อนกลับไปถั่วงอกกันเหรอ
พอกลับมาคอนแบบปูน
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหแปลกปูนเนาะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูวาดปูนไม่ทัน
อ่ะรูปสองรูปสองไอ้เหี้ยคนชุบอยู่แบบ
กูจะรู้ไหม กูจะรู้ไหมมันคือเหี้ยอะไร
อ่ะรูปต่อไป ไอ้ ไปต่อไปต่อไป
อะไรวะเนี่ย
นี่อ่ะนี่ ไอ แอม อะไรสักอย่าง นี่ต่อไปวางเปล่าอ่ะวางเปล่า
กูว่าไม่ทันด้วยซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวนะ ดีดีดีต่อไปนี่
อืม
ยังไม่รู้เลยมันคือภาพแบบกู
เฮ้ยเฮียรูปนี้แม่งตรงคอนเซปต์ว่ะหมายถึงยังเป็นรูปแรก
นี่จุดเป๊ะ
โอ้โห
เหี้ยโคตรสวย
ไอ้เหี้ย
โหโคตรสวยกูรู้สึกผิดเลยกูว่าตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ลงไปเนี่ย
กูว่าจุนเป low quality เอาไว้
ไอ้สัตว์ไอ้ป้องกูไอ้กูจำได้ว่ามึงวาดเหี้ยอะไร
นี่จุนเป
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย อะไรนี่ดี
ผมจุดเปกูหายไปไหนผมจุดเป
ไอ้เหี้ยมึงดูออกได้ไงว่าเป็นจุงเปงเนี่ย
นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้กูเคยเห็นตีว่าแบบนี้บ่อยเว้ย
เออเจเป็นว่าจุนเปบ่อย
ไอ้เหี้ยวาดแล้วรู้สึกผิดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาเอาไหนต่อไหนต่อไหนต่อ
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
คอยเลย
หมดอะไร
หมด
อ๋อ
วาดหัว
วาดหัวอ๋อร่างกายแปลกประหลาดเนี่ย
วาดหัว ร่างกายเป็นประหลาดได้เดี๋ยวกูวาดหัวสุดสุดแบบ
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกูวาดหัวสุดซิกไม้ดูนี่คางสีเขียดนี่
แม่งยิ่งพูดยิ่งกูยิ่งเครียดอะ
คางสีเขียด นี่ นี่ กูบอกเลยรูปนี้บอกกูดีสุดละ
บอกเลยว่ากูจะให้มันแปลกประหลาดที่สุด ไม่แม่งเบี้ยว
โอ้กูกูยิ่งวาดกูยิ่งเครียดว่ะ
เครียดทำไมเรามาเล่นใครเครียด ไม่รู้มัน
เรามาขายเครียดเราเรามาเบนล็อกกันนะเว้ย
อืม
ฮะไม่มีสมอง
สมองเน่ากัน
เบนระดับของสมองตัวเองเล่นน่ะ
เออเออกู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 สมองตันแล้วมึงจะว่าอะไรจง
นี่กูวาดเซลแมนกูวาดหัวเซลแมนด้วย
คนที่ได้ของกูไปจงจำเอาไว้มันไม่มีอยู่จริง
นี่บอกเลยเอาแปลกขั้นสุด
นี่
ไม่เอาดีกว่า
กูบอกเลย
นี่ นี่เซลแมนนี่อ่ะคน เหี้ย
โอ้เสียงตัดเลย
น่าเกลียดว่ะ
นี่แปลขั้นสุดเพราะคิดอะไรไม่ออก
นี่กูว่าเซลแมนเว้ย เออเซลเซลแมนนี่ใส่ใส่นี่
นี่บอกเลยนี่แม่งแม่งโคตรแปลกอะไอ้เหี้ย
นี่อ่ะ ปากแดงแดง ผิวผิวสี ผิวสีแทน
นี่กูต้องกลับคอมเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ถ้ามึงเห็นสีชมพูนั่นนั่นคือผม
นี่กูต้องปรับคอมเล่นหรือเปล่าเนี่ย
นั่นนั่นคือผม
มีบอกด้วยนะว่ามันนั่นคือผมอ่ะ กูอยากรู้จริงๆมันจะเป็นยังไงวะ
ถ้ามึงเห็นสีชมพูมันมันมันคือเส้นผม นะ
โอ้โห
ครับ
กู
เซลแมนกูหน้าตาน่าเกลียดมาก
สงสารคนที่ต้องถ่ายต่อเลยวะไอ้เหี้ย
กูคิดไม่ออกเลยว่ามันเอามารวมกันแล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
ไอ้พวกพูดสงสารปุ๊บกูเริ่มคิดหนักละ
เติมสีหน่อยก็ได้เดี๋ยวมันนี้ไป
ไอ้ไม่กดส่งวะ
เติมสีหน่อย
แป๊บนึงกู
เยอะเลยแหละ
มี
วาดอยู่แป๊บนึง
กูสงสารคนที่ได้ต่อจากกูอะเขาจะรู้ไว้ว่านั่นคืออะไรอ่ะ
โดราจะทำอะไรต่อ ทำไมอ่ะ
กูก็สงสารเหมือนกัน
ใครเห็นสีฟ้าเป็นเส้นๆจำไว้ว่านั่นไม่ใช่หัว
กูก็อยากรู้
กล้วย
เออ กูกูขอ
เสร็จละ
มันคืออ่าสาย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 อะไรสักอย่าง
ขอว่ามันคือผม
เสร็จแล้วอ้าวทำไมกูส่ง
อ่ะโอเคเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วใครใครไม่กดส่งหำเล็ก
ผมว่า
กูนี่แหละ
เอ้ยหำเล็ก
อะไรมีเวลาอยู่เวลาอยู่ตั้งนาน
กูละสงสารจริงๆเวลามันเหมือนไม่นับด้วย
เกลียดน้องเว้ย
เฮ้ยผม
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใส่ขนตาให้เซลแมนหน่อยดีกว่า
ลงสีอยู่ใจเย็นดี
โอ้กูเริ่มแซดละ
ภาพมึงจะเป็นแต่ขาวดำไม่ได้นะเว้ย
นี่ขนตานี่ <laughs> ขนตาคนงอน <laughs> ขนตาคนงอนจะอุบาท
ยิ่งพูดยิ่งกูเครียด
อ๋อมึงไม่สงสารคนที่จะได้ต่อจากมึงเลยเหรอวะ
ขนตากันงอน นี่เซลแมนค่ะสีเขียนเลยนะเว้ย
คนที่ได้ต่อจากเราน่าจะดีสุดแล้วตอนเนี้ยที่กูฟังมาทั้งหมดเนี่ย
กูรู้สึกว่าถ้ากูเล่น ครบสามตาปุ๊บกูเครียดแน่ๆไมเกรนแดก
โอเค
เอ้ยอยู่ๆก็อยู่ๆก็เป็นไมเกรน
เอา
เออ
นี้แล้วกันสีสีฟ้า
เออกู แล้วเมื่อไหร่มันจะวาดเสร็จกันวะเนี่ย
มึงเคยเห็นเซลแมนคางสีเขียดไหม เร็วเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เฮีย
ส่งเร็วๆเร็ว
เชียกูลงสีไม่ทัน
ส่งเร็วเร็วส่งเร็ว เร็วช่างแม่งมันเถอะไม่ต้องลงสีก็ได้ บอกเลยเซลแมนค้างสีเขียดบรรลุเออะ
กูคิดว่าไอ้ออฟยิ่งพูดกูยิ่งหมดไฟแล้วมั้ง
อ่าค่ะเออมันหลงแม่ง
กูดูรูปตัวเองแล้วกูท้อว่ะ
ไอ้เส้นหมออ้อยตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
จบไปเฮียแล้ววะเนี่ย
กูจะวาดต่อมือยัง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไอซีคิวแล้วอะไรอ่ะเอ้ยเราต้อง
ไงอ่ะ
หัวขาดเหรอ
มาต่อให้เขาแล้ว
มึงมีหัวไหมอ่ะ
มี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 มันต้องมีแหละ
อ่า
มันต้องมันก็ต้องมีสิวะ
ไอ้เส้น ไอ้เส้นหมออ้อยข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
มันไม่เชื่อมอ่ะ
คนหมอไอ้เขา
ไอ้เส้นหมออ้อยข้างบนมันคืออะไรอ่ะกูต่อยังไงอ่ะ
กูเตือนมึงแล้วไอ้โป้ง ว่าไอ้สิ่งที่มึงเห็นน่ะมันจะไม่ใช่สิ่งที่เจรัง
คุณโซนาฬิกาสาย
ไอ้
ยิ่งพูดมันยิ่งดูไม่น่าเชื่อถือเอาแบบ
เฮ้ยสวยจะตาย
กูไม่รู้ว่าไอ้เส้น
ผลงานระดับ masterpiece เลยนะเว้ยเสร็จละ
กูไม่รู้ว่าไอ้เส้นหมอยข้างบนมันคืออะไรอ่ะกูใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน
มึงอย่าพูดอย่างมึงอย่าพูดนี่เส้นหัวอ่อยข้างบนนี้
กูไม่รู้ว่าไอ้เส้นหมอยข้างบนมันคืออะไร
เหี้ย ไอ้เหี้ยภาพกูสั่นภาพกูสั่นเลย
เสร็จแล้วกูว่าเสร็จแล้วเร็วกูว่าเสร็จแล้ว
กูไม่รู้จริงว่าไอ้เส้นหมอยสี
สวยก็เหี้ยแล้ว
บอกเลย
ฟ้าข้างบนมันคืออะไร
เล่นกูสั่นเลย
กูบอก
อะ
ตะกี้
เลยของกูสวยเสร็จแล้ว
สวยก็เหี้ยแล้ว
ไอ้จริงนะเว้ย
เฮ้ยผลงานระดับ masterpiece เลยนะเว้ย
กูไม่รู้นะเว้ยไอ้เส้นหมอยสีฟ้า
ถ้ามันสวย
ได้โปรด
ข้างบนมันคืออะไรอะ
กูคงจะเรียกได้ว่าเทพเจ้าสวยอะ
ได้โปรดใคร แบบ ใครใครที่ได้ใครที่ได้ของเราอะได้โปรดทำให้มันดีๆนะ
เออเชื่อมึงกัน
เออใครที่ได้ของกูขอ
ฮะ
โอ้ยอย่าหวังเลยให้กูได้อะ
ให้ทำให้ดีๆนะ
อย่าหวังเลยให้กูได้
ของกู ของกูรู้สึกว่าจะเป็นแบบไม่เห็นเส้นนะ
อ้าว
กูเห็นแค่สีดำด
เดี๋ยวนะไม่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 มีเส้นไม่มีเส้นตัดขอบข้างนอกอะ ไม่เวลาจะหมดแล้วนิดเดียวกูขี้เกียจเราจะเวลาหมดมานานเว้ย
โอเคได้แล้ว
ไอสัตว์กูไปลดเดี๋ยวกูไปลดเวลาแม่งเลย
ลดเวลา
โอ้
ลดลดเวลาแบบโคตรเร็วอะ
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
What the fuck
โอ้โหเหี้ยมันมันสวยจังวะ
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วมันหมายความว่ายังไงวะ
เดี๋ยวนี่มันคืออะไร
ำ What the fuck
หมายความว่ายังไงวะ
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี่มันอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ทำไมมันเป็นสีครีมอย่างนี้วะ
มันคือสิ่งใด กูรู้ มันต้องมีคนได้ถังสี
อิวเนี่ยทำไมเป็นสีขีแล้วแบบมันมีมันมีเส้นสีดำระหว่างกลางคิดดีไม่ได้เลย
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
คือคิดดีไม่ได้เลยมีเส้นสีดำตรงกลางอะ
มีเหมือนกูเห็นคนได้ถังสีอ่ะ
ว่าเสร็จละ กูว่าเสร็จละ
นี่เลยภาพไม่รู้ว่าเขา
กูไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ไม่รู้ว่าภาพภาพผมมันเท่มายังไงแต่ผมจะทำมันแย่ให้ได้
กูกูต้องใช้เทคนิคนี้ละ ที่ได้เรียนรู้มาจากตระกูลในสักตระกูลหนึ่ง
กูทำให้ กูทำให้มันเสียดีไหมเนี่ยหรือว่าทำต่อไปดีอย่างนี้แล้วกันเออ
กูเห็นด้านบนแล้วมันสวยดีกูก็เลยทำให้มันสวยกว่าเดิม
ตามใจ
อืมถึงมันจะเบ้ถึงมันจะเบ้ขวาแต่ผมก็ทำมันต่อไป
แบบแปลกๆกันเนี่ยถึงมันจะเบขวาเนี่ย
ถึงมันจะเบ้
ไอ้เนี่ย โคตรเท่เหี้ยเท้าสุดงอนเลยอะ ไอ้ชนะเปล่า
เออ
มา
ไอ้กดแล้วกดแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาดูกัน ของกูนี่วาดมาอย่างดี
นี่อันแรกเลยของของเนวัตนี่เป็นแมว
อย่างนี้
โอ้โห
ต่อไปของจริง
ขอโทษนะเพื่อน
ดีนะกูอยู่คนสุดท้าย
ทำไม
กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
เออ
เป็น
กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
เอาก็แปลว่าไม่ใช่ของชนะละ
โอ้
โอเคไม่ใช่ของชนะไม่ใช่ของชนะดีละดีละดีละ
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมันเชื่อมโยงกันยังไง
โอ้ my god
เหี้ยโคตรเท่
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย ขาสวยมากโอ้โห
เออแต่เออ เออแต่อย่างน้อย
ร่างที่เขาแฝงเอเลี่ยนร่างแฝงเอเลี่ยน
เออเออแต่อย่างน้อยก็โอเควะ
คุณชนะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตั้งชื่อเลยครับเอเลี่ยนตัวนี้ชื่ออะไรครับ
นี่ไงมันมีชื่อแล้วเห็นไหม
เอิม
เขียน
มีชื่อ
เวน
ละเขียนละเขียนละ
แล้วเห็นไหมมีชื่อนะ
ดา
กูก็เขียนชื่อแล้วนะ
โหชื่อมันง่ายเนาะ
เนี่ยชื่อมาก็เนี่ยชื่อมันอะเบนดา
เออ เขาเขียนให้แล้วเนี่ย
เวนดา
โอเคเฮบัตไฟเบอร์อัตไฟ
เวนดา
ไปนี่กูโคตรกูโคตร
อ่านต่อไป
อัตไฟ
ยูนิคนี่
เราไปขอไอ้ปองกันดี
ผมว่าผมไม่ได้ว่านี้นะ
ฮะ
โอ้ย
นี่
มีส่วนหัวส่วนหัว
เดี๋ยว
ผมไม่ได้ว่าแน่เลยอันนี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีหัว
มันตัวพ่อเหี้ย
โอ้ <laughs>
บร บรว่าเหี้ยลง
What the fuck <laughs>
บรบรว่าเหี้ยอะไรลงไปเนี่ยแล้วมันมันลงงามตัวใช่ไหม
ช่วยกูจะขำตาม
Oh my god
บรมันงามตูดใช่ไหมบร
<chuckles>
มันมันต้องมีหัวอะไรอีก
โอ้พระเจ้าช่วยให้ตายสิ ให้ตายสิฉันไม่ได้ว่าใช่ไหมรูปเนี้ย
นี่ไม่บอกเลยว่าเซลแมน
คืออะไร นี่ขากลับด้านด้วย
นี่
เฮ้ย
นี่สมบูรณ์สุดละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออโอเคโอเค
เนี่ยเอา เซลแมนกูบวมจังวะ
โอเค
อะไรวะ อะไรอ่ะ
<chuckles> เออทำไมมันบวมจังวะ
เซลแมนกูบวมจังวะ
ไป
เฮ้ยอันนี้อันนี้ดูดีสุดละอันนี้ดูดี โปเกบอล
อ๋อไอ้สบอยสีฟ้าเนี่ยนะ
หา
เห็นหรือว่าสีฟ้าก็ว่า
อะไรเนี่ย
กูไม่รู้จะวาดอะไรอ่ะ
ว่า บอกไงว่าไม่รู้จะว่าอะไรอะ
<laughs>
อะไรวะ
ดูดู โอ้ What the
สีชมพูคือผม สีชมพูคือผมอันต่อไปอ่ะ
ขากูแตกเกลียดมาก
สีชมพูคือผม สีชมพูคือผม
เออแปะคุมน้ำไว้ก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
มันคือผม
มึงอยากรู้ไหมทำไมกูถึงจะ อยากรู้ไหมทำไมถึงใช้เวลาวาดขานานอ่ะเพื่อกูจะได้รู้ว่าสิ่งที่ต่อมามันคืออะไร
เกลียดอมองอัดเลยเชื่อ
เอาเนื้อเรื่องก่อนเนื้อเรื่อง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 สนุกดี
เติมเต็มเหรอเติมเต็ม
อะไรเนี่ย
ตัวอโมอันกูอุบาทชาชัวร์มาก
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่กูยังกูยังกูยังให้โอกาส
เมื่อกี้เติมเต็มเหรอ
อะไรวะ
นี่เติมเต็มโอ้ยชิบหายเติมเต็มมีเวลาอยู่
นะ กูยังโหลดไม่เสร็จเลย
ให้โอกาส
กูยังนั่งดูอัลบั้มภาพอยู่เลยเนี่ย
กูบอกเลยดิอนุบาลยังต้องอายอ่ะ อายว่าตัวเองแบบไม่เชื่อแบบอายแบบผลงานกูดีกว่าแม่งอีกอ่ะ
ว่าที่อะไร
แต่กูเสร็จแล้วไม่อุบาทมากขอบอก
อะไรวะเนี่ย
มาดูกัน
นั่นนะครับช็อตเด็ด
นี่อ่าอันนี้อันนี้ได้ตาข้างนึงนะ
รูปเนี่ย
ไปใครวาดต่อไอ้นาโนวาดเป็นนกไอ้คิว
<laughs> เห็นกี่
ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันนกฟ้าไม่ใช่แล้ววะอันนี้เป็นแมวอ่ะไอ้ปอเป็นแมว
ลงสีให้ด้วย
ต่อไปของกู
อะไรอะ
เออ
คือโต๊ะคิดมากเลย
ไม่รู้
ผมผมว่าผมทำดีเสร็จแล้วนะ
เมียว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 
<laughs>
อีกแล้วอะมันอีกแล้ว
แดดดี้โวอีกแล้ว
ไปต่อต่อต่อ
มาเอาเลยกล้วย
มันอีกแล้วเลย
โอ้โห
อ่า อันนี้กูวาดดีมาก
โอ้ยอันนี้กูได้นี่หว่า อันนี้กูได้
อันนี้กูวาดดีเนี่ยจุกนม
โอ้โห
<laughs>
อ๋อจุกกลมอ๋อโอเค
หวังว่าทุกคนจะคิดแบบเดียวกันนะ
ต่อไป
โอ้โห ไอ้แซด
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตูดแมวไอ้
อ๋อไอ้เหี้ยตูดแมว
ไอ้เหี้ย
กูว่าอะไรวะกู
ไวโดฮะ ไอ้ยมึงลบได้ไงอ่ะ
มันลบได้เหรอเอาสีขาวสีขาวลบสีขาว
โอ้โหสีขาววาดทับนี่
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเขากลัว
เนี่ยกูได้รูปแรกเลย
อ้าวของเองเหรอเนี่ย
ลืมใส่ตา ลืมใส่ตาอีกข้างหนึ่งอะ
อ้าวของเองเหรอเนี่ย
เออใช่ทำไมอะ
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยมือใหญ่
ลายแท่งนี่คืออะไรอะ
อะ
My snack
อะไรวะ
ไม่สันเด็ก
My snack
โอเอ็นคาลิเบอร์
ไม่มึงเคยเคยรู้จักไอ้เกมไอ้อันนี้ไหมเอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เห็นไหมกูว่าถูกเห็นไหมกูว่าถูกแต่เป็นนิ้วกลางสีดำด้วย
รู้รู้จักไอ้ไอ้เซลดาไหม
เซลด้า
เซลดานะอ๋อไอไอตัวไอตัวนี้ไอตัวเนี้ยเป็นแบบไออะไรนะไอ
อ๋อ
ลิงอะนะ
อืม
เซลด้าที่เป็นตัวผู้
อืมมันเป็น
ลิง
หญิงไหม
มันเป็นเกมอ่ะไอ้เกมที่มันเป็นเหมือนแบบตัวตัวเขียวๆแบบเวลาไปเก็บของมันจะโชว์มือขึ้นอ่ะงั้น
ใช่ไหม ไอไอไอลิงอะนะไอไอ
ใช่ใช่ใช่
ผู้หญิง
ลิงอะนะ
ใช่ใช่
เอ้ย
ตรงไหนอ่ะ
ใช่ใช่แบบ
ลิง
ไอกูนึกถึงนั่นแหละก็ไม่ได้อยากใส่ชุดอุบาทที่แล้วแต่บ๊อบแต่บ๊อบชุดมันดีอะ
เซลด้าก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไอตินมึง
นั่นแหละ ไอ้เคียววาดอะไรไม่รู้เนี่ย
ปล่อยจินตนาการมาก
เพลงเพลงวาดที่เลยเดี๋ยวกูวาดต่อ
ปล่อยจินตนาการนะ เหมือนย้อนจุดจุดเริ่มต้น
ก็ทำนี่ ดื้อดื้อ มันอีกแล้วเหรอ
ตอนนั้นกูว่าอะไรลงไปวะ
ไอ้เหี้ย
จำไม่ได้
แดดดี้โวเนี่ย
ถูก
YouTube อ่ะแล้วแล้วไอตินกลับมาวาดอีกทีนึงว่าเป็น
โอ้
เอากูแทบอ๋อ
อาสุจิ
น้ำ
<laughs> สุจิกูแทบมองไม่เห็นดิ
ค่ะ
อ่าฮะ นี่
ตอนนี้อ่ะ
เหี้ยอะไรไม่รู้
อ่าฮะ
อ่าอันนี้เขียนอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคนต่อไปวาดผิด
ภาพโคตรโหดร้าย
ไอ้เนี่ย
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยนี่ยังมีคอ
กระสุนวงจักร
คนสุดพงจักรด้วย
ที่เวลาโคตรเลยว่าว่าไม่ทัน
เหี้ยอะไรเนี่ย
นี่จะดมกาวเหรอ
หยอดกาวใส่นิ้วตัวเองไงไม่เคยทำเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูจะไปนอนแล้วพอละ
กูขอกูขอนี้ ไอ้กูขอเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องอะเนื้อเรื่อง
พอละ
เนี่ยในเรื่องเอ้ยเรื่องเรื่องรา
กู
เรื่อง
วดีกว่า
พอละเดี๋ยวกูจะนอนละ
เหรอ
เรื่องราวเลยเรื่องราวเลย
เรื่องราวเรื่องราว
เฮ้ยมันได้เป็นเรื่องราวในเบนเทนแน่เลยว่ะ
<laughs> เลย
เดี๋ยวกูจะไปนอนละ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
แล้วไหนไหนเตรียมมาปิดไมค์ ปิดเสียงหมดเลยวะไอเตียปิดเสียงปิดไมค์หมดเลยอะ ก็ออกกำลังกายก็ไอ้ขำก็ไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้สัตว์
What the
นิ
อือ
fuck
วตอนโดน
คนรักว่า
ไอ้เหี้ยไอ้นาโนกูรู้ละ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยรู้ด้วย
นี่แชร์หน้าจอดูหน่อยแชร์วาดอะไรวะ
ไอ้สัตว์
แชร์จอดูหน่อยหนึ่งวาดอะไรอะ กูไม่เล่นละ
ไอ้นาโนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ได้เรือเปลี่ยน
อะไรอะนิวนิวตอนโดนออกคือ เอ อีอยู่เนี่ยเออแอน เอ่อนาโน get fucking by
เหี้ย
get get fuck by อะไรวะ by ดีวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
หมาหมา อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
หมา
ทำไมมันต้องมีแต่คนตัวดำๆวะ
ใส่รองเท้า แล้วหมาก็ ก็อะไร
บอกเลยกูฉีกให้หมด
ก็
กูฉีกให้หมด เรื่องราวแล้วเรากูไม่เอากูฉีกให้หมด
ฉีก แล้วแล้วก็กัดมันแล้วหมาก็ จุดจุดจุด คืออันนี้อันนี้คือไม่ไม่รู้จะเขียนอะไรใช่ไหม
อือฮึ
โดยจังไว้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องเขียนอะไรขนาดนั้นหรอก
อ่ะฮะเฮลโลแบท
นี่อะไรอะ
มันเกาะแขนเราด้วยแรงลึกลับประหลาดเหลือเกิน
แล้วก็แขนขา อ๋อไอไอด้วยอะไรแล้วอสุดเกินด้วยแล้วไอ ไปเลยไหม ไออสุดประหลาดแล้วเปลี่ยนให้เขากลายเป็น ไอเป็นเปลี่ยนเขาจากเด็กน้อยที่เป็นไอจากเด็กน้อยขี้กาที่กลายเป็นเบนเทน จะทันไหมวะ จากเด็กน้อยจากจากชีวิตอะไรวะแล้วเปลี่ยนชีวิตเขา
ให้การเป็นเกม
อู้ อู้
เอามันไม่มีให้รู้วาดเหรอ
เขาอาจจะ
อันนี้ว่า
นี่
Boy and girl walk through jungle and saw
ต่อวัดมาดูกันเจอ อะไร
Hello Bat
อ้าว
เฮลโลแบท
เจอฮัลโหลแบทเออ
เขาได้รับนาข้าว
What the fuck
กูเขียนกูไม่รู้เขียนเลย
ได้รับนาข้าวเหี้ยอะไรเนี่ย
และกำลังเห็บเกี่ยวอย่างสนุนสนาน
เก็บเกี่ยว
สนุกสนานนะเก็บเกี่ยว
เหี้ยอะไรเนี่ยคือผู้ชายกับผู้หญิงกำลังเดินผ่านจังเดินผ่านป่าแล้วเจอสวัสดีสวัสดี
ไอเนี้ย
เรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อเจอนาฬิกาเอเลี่ยนประหลาด
<laughs>
โอ้อ๋อออกแล้ว
มันเกาะแขนเขาด้วยแรงลึกลับแปลกประหลาดซะเกิน แล้วเปลี่ยนชีวิตเขาให้เป็นเอเลี่ยน
เฮ้ยมันเป็นเบนเทนดิวะ
ไปดูเอ็กวิดีโอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่โคตรจังไรเลยสัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่โคตรจังไร
ไป
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไปดูเอเลียนเอ็กวิดีโอ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เหี้ย What the fuck กูแต่งได้ไงวะ
กันละ
มีคนตัวดำดำแบกปูนอยู่
เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาทำปูนหล่นใส่คนขาว
What?
ชูวู
<laughs>
วูชูอุปวูยู
กูอยู่
ดับเบิลยู ยู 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 ยู
สั้นๆเลย
ชู
ตื่นเช้ามามีคนดำเดินมาโรงเรียน
ไอ้ไอ้เหี้ยทำปูตัวเดียวครับทำมือดิชูไป
หมาอึใส่รองเท้า
ไอ้เหี้ยหมามีแต่รองเท้าเอาชิบ
อ่ะฮะแล้วไงต่อ
แล้วหมาก็กินมันแล้วหมาก็
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจำได้เลย
มากิน
เต้นบราซิล
มา
อะไร
กูพิมพ์ผิดอ่ะ
โอ้ยแต่ละอย่าง
ขอบคุณท่านไฟโน
นิวตรอนโดนออฟเอาตูด แอนเดนนาโนก็อดฟักไบอีวัต
ไอ้เหี้ยโน
อีวัต
พี โอวี
เอ้า
อูวู
กินหายไป โอ้โหวิว
พี โอ วี อูอู
พี โอ วี อูวู โอ ศูนย์ โอ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงปีมีอะไรกันวะ
น่าเบื่อว่ะ สร้าง
เออ
เออ
เรื่องราว
ไม่
ช่วงนี้
น่าเบื่อว่ะ
โอ้ยมันไม่ไม่ว่าตูดไอ้เหี้ย ไม่ว่าตูดไอ้สัส
กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
<laughs>
ด็อก แคทมังกี้แบทเฮาส์แคทฟู้ด
น่ะนั่นกูเห็นเลยนั่นคือตูดใช่ไหม
ก็อดซิลล่า ยัวมัม
โอ้โหเหี้ย ไอ้เชี่ยตีเลยสัส
เออว่าให้ทุกอย่างเลย
อยู่
โอ้โห กู ดีนี่
<laughs>
เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นตูดนั่นคือยัวมัมเว้ยแล้วไอ้เขียวๆนั่นคือสาหร่ายตรงตูด
ออฟชูวูนะเคิร์ฟ
เหี้ย ไอ้สัส
อะไรอ่ะอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อชูวู
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ช่างเลยไป
ดีละที่ไม่เข้าใจ
ไป
ความฝันของคนดำคืออะไร
ดีละที่ไม่เข้าใจ
กูงงว่ากูต้อง
อันนี้กูรู้ดี <laughs>
ผมไม่รู้
เหี้ย
มันคือ
ไม่รู้ผมเลยใส่ถังขยะให้แม่งเลย
มึงขายน้ำองุ่นเหี้ย
อันต่อไปคอยโน วันพีซ
มันคือ
ต่อไปตีอีกรอบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งรู้ด้วย
ต่อไปขอไอ้นาโน
หมาเย็ดตูดใครสักคน
มาเย็ดตูดใครสักคน
จัดให้เลย ไม่บอกว่าใครผมไม่บอก
หมามันน่ารักนะแต่
โอ้โห
โอ้
ว่า
อ้วนลงรายละเอียดดูดูดหวานแล้วสิ
เฮล
อุบาทไอ้ อุบาทเหี้ยลงไป
โอ้โอ้
ดูดิ ไอ้ของไอตินไม่ได้เขียนว่า
แม่งมาเป็นลำเลยเหี้ย
จิน
ใครมาตั้ง
ไอจิน
ไอตินไม่ได้เขียนว่าไอตินอุบาทไอ้เหี้ยนั่นไง